อยู่ที่ Soho นะครับวันอาทิตย์กำลังจะไปหา brunch กิน คิวดูคิวให้ดูคิวก่อน เราว่าน้ำผึ้งเขาอร่อยมากแล้วสดชื่น รสชาตินี้ผมตามกลับไปเจอแน่นอน มาถึงก็ตามคาดนะครับว่าเต็ม แพรเอามือมาทาบให้ดูหน่อยโอ้โหโคตรใหญ่
โคตรดีอ่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่ที่ Soho นะครับวันอาทิตย์ กำลังจะไปหา brunch กิน ซึ่งเมื่อกี้ก็แบบ search ไปเรื่อยเนาะ ใน Yelp แล้วก็ เจอร้านหนึ่งที่รู้สึกว่าน่าใช้ได้ ชื่อร้านว่าอะไร
Jack's Wife Freda
Jack White Freda นะครับ
จริงๆวันอาทิตย์ที่เนี่ยมันแบบทุกอย่างดู slow เนาะแบบทุกอย่างดูช้าเพราะว่า
เหงาแบบเปิด 11 โมง ปิด 6 โมงอะไรเงี้ย
เออเปิดช้าปิดเร็วอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ ซึ่งก็ ร้านนี้เขาเคลมว่าเขาเป็น Mediterranean breakfast นะครับ แล้วก็มี American breakfast ด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอาหารเขาเป็นไงอะไรไง ผมอยากทาน breakfast อยู่ตอนนี้นะครับ คนดูร้าน น่ารักเปล่า ดูคิว ดูคิว ให้ดูคิวก่อน คือคิวยาวมากเลย เป็นคนที่แบบมาเดินเที่ยว Soho เขาก็ มานั่งสั่ง breakfast กันตอนเช้า เดี๋ยวเราสั่งอาหารกันก่อนแล้วกันเนาะ มาแล้วนะครับ อาหารก็ ลองสั่งรอบแรกดูก่อน เพราะว่า จริงๆ ผมอยากกินแบบพวก breakfast นะ แต่ว่าเมื่อกี้พอดีเจอจานไก่อันนี้แล้วผมอยากกินมันเป็น piri piri chicken wing แล้วก็ อันนี้เป็น
เขาเรียก
วาฟเฟิลเนี่ยแหละที่เป็นอเมเป็นอเมริกันวาฟเฟิลเนี่ยแหละ แล้วก็สั่งกาแฟประมาณนี้ เรียบร้อยนะครับ เข้าปากไปแล้ว piri piri chicken wing ให้ดูให้ดู
ให้ดู
ก็คือเป็นแบบไก่ย่างแหละ แต่ว่าความอร่อยของมันก็คือว่าเครื่องเทศมันค่อนข้างแบบแรงกลิ่นแล้วแบบมันตีขึ้นจมูกอะไรเงี้ย แต่พูดตรงๆนะ ชอบสไตล์ piri piri chicken ที่เป็นคนไทยกินมากกว่า ถ้ากินใน piri piri chicken ในเมืองไทยเนี่ยคือ มันจะมีความเผ็ดที่เยอะกว่าที่เนี่ย มันก็เลยแบบแซ่บกว่า เอาตรงๆร้านเนี้ยผมว่าบรรยากาศดี ให้คะแนนเต็มเรื่องบรรยากาศเรื่องอาหารเนี่ยอาจจะแบบเต็ม10เอาไปสัก 6.5 7อะไรประมาณเนี้ยเนาะเดี๋ยวต่อด้วยวาฟเฟิลแล้วกันครับ ลุยแล้วนะ เราว่าน้ำผึ้งเขาอร่อยมาก กินแล้วแบบ ได้กลิ่นดอกไม้เยอะ
อ่าฮะ
เอออีกหนึ่งจุดเด่นแล้วกัน กินแล้วมันก็ได้ความสดชื่นอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่ามันไม่ได้มีจุดเด่นที่แบบโอ้ว้าวอะไรขนาดนั้นเพราะว่าทุกคนมันเป็นแค่วาฟเฟิลกับ ผลไม้เท่านั้นเลยครับ กินต่อไม่ไหว อยากเผื่อท้องไปกินอย่างอื่นต่อ เดี๋ยววันนี้ไปเดินเล่นต่อใน Soho แล้วกันเนาะ ประมาณนี้ ร้านนี้ชื่อร้านว่าร้านฮาร์ปนะครับ เป็นร้านที่มาจากญี่ปุ่น มีหลายสาขาเลย ซึ่งเค้กเขาก็น่าทานมาก จะเป็นเค้กสไตล์แบบเนื้อเค้กแน่นๆ แล้วก็แบบ มากับ crème fraîche เยอะๆ แล้วก็ใส่ผลไม้เข้ามานะครับ อันนี้เป็น banana cream pie นะครับ อันนี้ก็เป็น mille crepe นะครับ ซึ่งเป็น signature ของที่นี่ อันนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่ mille-feuille ที่ผมสั่งไป ส่วนอันนี้เป็นสตรอเบอรี่ชีสสตรอเบอรี่ shortcake ช็อกโกแลตเค้กนิวยอร์กชีสเค้กนะครับ เมื่อกี้อยู่กัน 2 คน แต่สั่งเค้กไป 1 ชิ้น แล้วก็สั่งกาแฟไปคนละที่ พักผ่อนหน่อยแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวตามไปกินกันครับ มาแล้วทุกคนสตรอเบอรี่ mille-feuille เนื้อแป้งแบบเหมือนอารมณ์แบบเค้กไข่อ่ะ มีครีมเยอะๆ แล้วก็มี layer ของคัสตาร์ดแล้วก็มีสตรอเบอรี่ชิมแล้วนะ อร่อยเลยหอมมาก กินแล้วสดชื่น เดี๋ยวเขาบอกกาแฟ กาแฟคือไม่ได้เลย ก็หาที่พักผ่อนได้ใน Soho ตอนนี้กับ ร้านฮาร์ปนะครับ ไว้ตามมากินกัน ดีมากร้านนี้ก็คือจะบอกทุกคนว่า รสชาตินี้ผมตามกลับไปเจอแน่นอนที่โตเกียวนะครับ ก็โอเคนะ Soho ใครอยากกินเค้กอร่อยอร่อยร้านฮาร์ปส์นะครับ Soho ครับ ฝากกด IG ด้วยนะครับ ของจะไปจะไปนะครับ จะมีร้านเด็ดหลาย ๆ ร้านที่จะ อัพขึ้นไปเรื่อย ๆ ทุกที่ที่เราไปนะครับ นี่นะครับก็เดินไปเรื่อยนะครับ ในย่าน Soho กำลังเดินตัดขึ้นมาทาง West Village นะครับ กำลังจะผ่าน ร้านโปรดของเราอีกร้านหนึ่งนะครับ นี่ร้านโปรดอยู่ข้างหลังนี้ ทัดอัน คาโบนนะครับ เป็นอาหารอิตาเลียนแบบเข้มข้นอร่อยมาก นี่อยู่ข้างเรา ตามลิงก์นี้มาเลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะรู้ว่า ร้านคาโบนข้างในเป็นยังไง ตอนนี้เดินอยู่ที่เขาเรียกว่า Bleecker Street นะครับ เป็นซอยซอยหนึ่งใน West Village ซึ่งก็เต็มไปด้วยร้านที่แบบ local มากก็คือ ดูดิ เออ เป็นร้านแบบเสื้อผ้าแบรนด์ local ของเขาอะซึ่งทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยคุณจะเจอแบบ ทุกแบรนด์ที่เป็นของคน local เขาทำเราอาจจะไม่ได้รู้จักอะพูดตรงๆแต่ว่าเป็นยี่ห้อ local แล้วก็มีดีไซน์ที่ดีนะครับ ให้ลองมาเดินย่านนี้ดู Bleecker Street นะครับ ไปแพรไปร้านโปรด ข้างหน้ามีร้านหนึ่งนะ ที่ ราคาโอเค ใครอยากเดินมาช้อปปิ้งมาได้
เราได้เสื้อตัวนี้มา
เออแพรได้เสื้อตัวนี้มา
สีมันน่ารักดีเผื่อว่าวันนี้มีอะไรอีก
นู่น SNS ขายของ streetwear นะครับ ทาดานถึงแล้ว Sneaker Stuff อันนี้เป็นร้านโปรดผมร้านหนึ่ง เสื้อผ้าน่ารักปะเขามีแบรนด์ของเขาเองด้วยนะ แล้วก็ เอาหลาย ๆ แบรนด์เข้ามารวมกัน เข้ามาเดินใน Chelsea Market ก็ให้นึกถึงอารมณ์แบบกึ่งกึ่ง Common บ้านเราอ่ะ วันนั้นเรามากินใน Lobster Place ที่นี่อร่อยมาก แล้วเขาก็เป็นเหมือนกึ่งห้าง แล้วก็แหล่งรวมแบบร้านอาหารทางเลือก เดี๋ยวมาเลือก น้ำชาสักกระป๋องหนึ่ง แล้วก็ไปเดินเล่นริมน้ำ
โอ้ วิวสวยมาก เราจะไปนั่งตรงนู้นเล่นๆกัน
ทาดานข้างหน้านี่ครับเป็น Little Island แล้วนู่นก็เป็น Whitney Museum นะครับบรรยากาศก็ดีอย่างนี้ วันนี้แดดดีลมดีวันก่อนมานี่คือแบบ
ฝนตกหนีแทบไม่ทัน
ฝนตกหนัก อันนี้ก็คือแบบว่า million dollar view นะครับ พร้อมกับ เบียร์ถูกๆหนึ่งกระป๋อง <laughs> ก็เดี๋ยวนั่งพักแป๊บหนึ่งแล้วเราก็เดินเล่นไปเรื่อย แล้วก็ หาร้านอาหารกินตอนเย็นแล้วกัน แต่จะบอกว่าจุดนั่งของที่นิวยอร์กเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบ สวยหรือดีแบบนี้เสมอไปนะ มันต้องหาจุดบ้างอะไรบ้าง เพราะว่า บางจุดเนี่ยพูดตรงๆว่า homeless ก็เยอะซึ่งพอ
อืม
homeless เยอะผมก็รู้สึกว่ามันก็น่ากลัวเออบางทีมันก็น่ากลัวนึกออกปะยิ่งเวลาลงรถไฟใต้ดินนี่คือ
อย่าไปเลยเออ
ผมพูดเลยว่ารถไฟใต้ดินที่นี่คือแบบ
ที่สุด
ที่สุดอะ <laughs> ที่สุดของการท่องเที่ยวที่เคยไปมาบนโลกนี้คือ ถ้าหลีกเลี่ยงได้จะอยากหลีกเลี่ยงเลยอะรถไฟใต้ดินที่เนี่ยนะ เดี๋ยวเดินไปนิดนึงข้างหน้า น่าจะมีจุดที่วิวดีกว่านี้โหข้างหน้าวิวดีกว่านี้ว่ะเธอดูดิ
อืมในกล้องนี่ดูดีมากเลยนะ
นี่นะครับ เมื่อกี้เดินขึ้นมาต่อจากที่เมื่อกี้ ใกล้กันมาก ตรงนี้เขาเรียกว่า Pier 57 นะครับ Pier 57 ก็คือท่าที่ 57
Rooftop Park
เขาบอกว่าเป็น rooftop park ที่ใหญ่ที่สุดในนิวยอร์กตอนนี้นะ ทุกคนดูนั่นคือนิวเจอร์ซีย์หรือเจอร์ซีย์ซิตี้นะครับ ซึ่งอันนี้แบบฟรีอ่ะทุกคน เดี๋ยวเราใช้เวลาตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ สักประมาณชั่วโมงหนึ่งนั่งชิลเล่นนะครับ ดื่มน้ำชาไปอะไรประมาณนี้ แล้วก็ เราจะไปกินมื้อเย็นกันนะครับ เดี๋ยวผมหาร้านเด็ดมาให้ ดู activity เขาดิ มาปิกนิกกัน ดูดิ กำลังเดินไปหาข้าวเย็นกินแล้วนะจ๊ะ ตั้งใจจะ walk in มากินที่ Emily Burger นะครับ จริงๆเขาเรียกว่า Emily Pizza แต่ว่าร้านเนี้ยเขาดังเบอร์เกอร์ ซึ่งเขาบอกว่าเป็น best burger in New York มาถึงก็ตามคาดนะครับว่าเต็ม ก็ไม่ได้เดี๋ยวเราไปหาร้านใหม่กันแล้วกันนะครับ นี่นะครับ ร้านต่อมา เรียบร้อยอย่างนานเป็นร้าน ขายอุด้งนะครับ เราไม่ได้จองมาก่อนเหมือนกัน แต่ก็รอเนาะ
45 นาที อาจจะได้เร็วกว่าหรือเปล่า
อาจจะเร็วกว่าเขาบอก
คิดเองคิดเองคิดเอง
อ๋อคิดเอง
A few moments later.
หลังจากรอมา 40 นาทีนะครับ ก็เข้ามาแล้วในร้านชื่อว่าราคุนะครับอยู่ย่าน West Village น่ากินมากมาแล้วเมนูแรก ก็คือเกี๊ยวซ่าสั่งไปแล้วก็เมื่อกี้สั่งอุด้งไป 2 ที่รอชมแล้วกันว่าเป็นไง ร้านนี้จริงๆเน้นขายอุด้งนะครับ หรือว่าพวกเมนูประเภทเส้นก็จะมีแบบ ข้าวที่เป็นด้ง แล้วก็มีอุด้งร้อนอุด้งเย็นนะครับ แล้วเขาทำเส้นสดเอง ไปทีละอย่างนะครับ เกี๊ยวซ่าอย่างแรก
มันยังไง มันยังไง <chuckles>
มาตรฐานเกี๊ยวซ่า
เออ
ก็อร่อยดีอร่อยดี
โอเคโอเค
หมูบดละเอียดมาก อร่อย อร่อย มาแล้วครับของแพร ดูชาม แพรเอามือมาทาบให้ดูหน่อย โอ้โห โคตรใหญ่ ดูอันนี้ เอามือมาทาบนี่ อันนี้ของผมเป็นคานิอะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นเนื้อปูมา น้ำจะเป็นแบบข้นๆหน่อย แล้วก็อันนี้เป็น เนื้อตุ๋นแบบใส่ chili oil มานะครับ ชิมเนื้อตุ๋นนิดนึงแล้วกัน ดีนะ แซ่บ มีความเผ็ด มาทดแทนความอยากได้ แล้วก็เนื้อมันตุ๋นมันไม่เละ แต่โดยรวมแล้วอร่อย
ไอ ไอเมนูเนี้ยเลือกได้ว่าจะ spicy หรือธรรมดา
จริงๆของผมเนี่ย ต้องบอกว่า ก็ยังรู้สึกว่าอยากเผ็ดเพิ่มก็มีใส่พริกแล้วกัน เดี๋ยวจะใส่ให้ดู นะ มา ขออนุญาตไปทานก่อนแล้วกันนะครับ
อืม
ดีไหม
เส้นโคตรดีอ่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับกับร้านลาคุก็คือว่าอร่อยมากสำหรับคนที่ชอบกินเส้นนะ สายเส้นสายแป้งนี่นะให้มาเลย เป็นอุด้งที่นุ่ม แล้วก็เป็นอุด้งที่หนึบมาก
เส้นคือแบบดีมาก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 
ใครที่อยากจะทานอุด้งดีๆนะครับในนิวยอร์กให้มาที่ร้านนี้เลยครับลาคุที่ West Village หรือว่าอยู่ที่ Houston Street คนที่ชอบก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอเดินเล่นย่าน Soho West Village เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย